ให้อิสระในการแต่งตัว 8 ดาราสาวคนดัง แต่งแซบได้แฟนไม่ว่า ซึ่งพวกเธอเหล่านี้ก็มีแฟนมีสามีกันหมดแล้ว แต่พวกเขาเหล่านั้นกลับไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว ชอบด้วยซ้ำที่แฟนสาวของตัวเองแต่งแซบแบบนี้ จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 8 เจนนี่อัลภาชน์เปิดกันด้วยความแซ่บที่ไม่อาจลืมเลือนได้เลยจริงๆสำหรับคุณแม่เจนนี่ที่แม้จะแต่งงานมีลูกสาวสุดน่ารักแล้วหนึ่งคน แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ความสวยความแซ่บของเธอหายไปเลยจริงๆ ยิ่งทำให้แซ่บมากกว่าเดิมเพราะเธอกับสามีหนุ่มอย่างมิกกี้นนท์ชอบควงคู่กันไปออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ จนทำให้หุ่นของคุณแม่เจนนี่แซ่บมากกว่าตอนท้องซะอีก นั่นจึงเป็นสาเหตุให้เธอนั้นได้ออกมาอัปเดตความแซ่บให้เราได้เห็นกันอยู่เสมอ มีทริปเที่ยวที่ไรก็ปังเป็นอย่างมากจนลืมไปเลยว่าแม่เคยท้องมาก่อนจริงหรือไม่ เป็นสาวที่น่าอิจฉามากเลยจริงๆ อันดับที่ 7 จ๊ะจิตตภา สวยแซ่บไม่ส่างสำหรับคุณแม่ลูกแฝดอย่างนางเอกสาวจ๊ะ ที่แม้เจ้าตัวจะมีลูกและแต่งงานแล้วกับสามีผู้จัดละครชื่อดังอย่างเอิร์นนิธิพัฒน์ที่ต้องบอกเลยว่าชอบมากกับการให้สาวจ๊ะนั้นแต่งตัวสุดแซ่บเรียกคะแนนความสวยให้กับตัวเองเพราะอยู่ในสายตาตลอด อีกอย่างสาวจ๊ะก็มีหุ่นสุดแซ่บเป็นอย่างมาก แม้จะคลอดลูกแฝดไปแล้ว แต่ความแซ่บความสวยนั้นไม่ส่างเลยจริงๆ ยังกลับมาหุ่นเป๊ะปังได้เหมือนเดิม เหมือนกับคนไม่เคยท้องมาก่อนทำเอาแฟนคลับนั้นว้าวกันหนักมาก บอกเลยว่าหุ่นคุณแม่จ๊ะน่าอิจฉามากเลยจริงๆ อันดับที่ 6 จีน่าอันนา แฟนสาวนอกวงการของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างโอ๊ตวรวุฒิที่แม้ทั้งสองจะอายุห่างกันถึง 21 ปี แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคความรักของทั้งคู่เลยแม้แต่น้อย รักกันยืนยาว จนทั้งสองมีลูกที่น่ารักด้วยกันแล้วถึง 2 คน ซึ่งแน่นอนว่าสาวจีน่าจะเป็นสาวตัวเล็ก แม้จะมีลูกถึง 2 คนแล้ว ความตัวเล็กร่างเล็กของเธอก็ไม่หายไปเลยจริงๆ นับวันยิ่งแซ่บอยู่เรื่อยๆ จนหนุ่มโอ๊ตเองถึงกับแอบถ่ายภาพความแซ่บของภรรยามาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แซ่บจริงอะไรจริงมากเลยจ้า อันดับที่ 5 กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คุณแม่ลูกสองของน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ที่มีความแซ่บนั้นไม่ลดเลือนหายไปเลยจริงๆ เมื่อได้ออกมาอัพภาพสุดแซ่บริมทะเลหรือสถานที่ต่างๆ แม้จะเป็นสาวตัวเล็กอยู่แล้ว แต่การมีลูกก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเธอเลยจริงๆ ซึ่งหนุ่มบี้เองก็ไม่ได้ห้ามที่สาวกุ๊บกิ๊บแต่งตัวแซ่บแต่อย่างใด อีกทั้งเป็นตากล้องให้อีกด้วยซ้ำและยังได้สนับสนุนอีกเป็นอย่างมากที่แฟนตัวเองได้โชว์ความสวยมาแบบนี้ ถือเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยจริงๆจ้า อันดับที่ 4 เอื้อยพรสวรรค์ นักแสดงสาวคนดังในวงการอย่างสาวเอื้อย ที่เธอได้คบหากับนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างอาเดอะสตาร์และแน่นอนว่ายิ่งคบกันนานวัน ความแซ่บของสาวเอื้อยก็ไม่มีแผ่ว สวยขึ้นเรื่อยๆทุกวัน สลัดคราบเด็กน้อยวัยใสไปได้หมด อีกทั้งรูปต่างๆก็เป็นฝีมือของหนุ่มอาทั้งนั้น หามุมความแซ่บมาให้แฟนสาวของเขาได้อย่างดี เรียกยอดไลค์ถล่มทลายมากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 นุกซี่อัญพัฒน์แฟนสาวคนสวยของนักร้องชื่อดังอย่างปูแบ็คเฮดที่แม้ตอนนี้เจ้าตัวกำลังเผชิญกับปัญหาโรคร้ายอยู่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้สาวนุกซี่หยุดแซบได้เลยแต่อย่างใด ทวีคูณความแซบกว่าเดิมเข้าไปอีก ยืนหนึ่งในเรื่องของสาวแซบไม่มีแผ่ว อีกทั้งตอนนี้เธอก็เป็นขวัญใจของสาวๆหลายคนมากมาย ที่เจอปัญหาเดียวกันอยู่ และแน่นอนว่าหนุ่มปูก็ไม่เคยทิ้งเธอไปไหน เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยล่ะจ้า อันดับที่ 2 อุ้มลักขณาต่อด้วยความแซ่บไม่มีแผ่วสำหรับคุณแม่อุ้ม ที่เธอนั้นเป็นสาวสุดแซ่บแห่งวงการบันเทิงอยู่แล้ว อีกทั้งตอนนี้เจ้าตัวก็มีลูกด้วยแล้ว1คน ซึ่งจะเห็นได้ว่าแม่อุ้ม fit and firm เป็นอย่างมาก ขยันออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ จนสามารถใส่บิกินี่ที่อยู่บ้านหรือริมทะเลมาอัปเดตความแซ่บให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆอันดับที่ 1 ใบเตยอาสยาม ปิดท้ายกันด้วยสาวแซ่บแห่งวงการบันเทิงตัวจริงเสียงจริง ต้องไม่พลาดเธออย่างแน่นอน นักร้องสาวลูกทุ่งสุดแซ่บใบเตยสุธีวัน หรือที่รู้จักกันในนามใบเตยอาสยาม ที่เจ้าตัวพกพาความแซ่บมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พอได้มาคบกับดีเจแมนก็พุ่งทะยานความแซ่บกันขึ้นไปอีก โดยดีเจแมนนั้นก็ไม่เคยห้ามแต่อย่างใด พร้อมกับถ่ายรูปคู่ความแซ่บให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ อีกทั้งการมีลูกก็ไม่ได้ลดเลือนความสวยความแซ่บของเธอไปได้เลยแม้แต่น้อย สวยไม่ส่างของจริง